จะเป็นยังไงเมื่อตำรวจวัยใกล้เกษียณต้องมาเจอกับกลุ่มโจรปล้นธนาคารที่ทุกคนล้วนเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษกันทั้งนั้นสวัสดีครับกลับมาพบกับพวกเรานอฟสตูดิโอกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้พวกเราก็จะขอพาทุกคนมาอยู่กับการสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า211โคตรตำรวจอันตรายโดยที่ตัวหนังก็จะเล่าเรื่องราวของไมค์นายตำรวจวัยใกล้เกษียณคนหนึ่งที่อีกไม่กี่วันเขาก็จะปลดประจำการแล้วทว่าในระหว่างที่ไมค์กำลังออกตัวตามเมืองตามปกติปรากฏว่าไมค์กับคู่หูดันไปเจอเข้ากับเหตุปล้นธนาคารแถมการปล้นครั้งนี้มันยังเป็นฝีมือของกลุ่มคนที่เคยเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษมาก่อนแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นไมค์ก็ยังใช้ทุกอย่างที่เขามีพยายามต่อกรกับกลุ่มโจรเหล่านี้อย่างสุดชีวิตซึ่งสุดท้ายแล้วไมค์จะสามารถจัดการกับพวกโจรได้สำเร็จหรือไม่รวมถึงการบุกปล้นธนาคารในครั้งนี้มันจะลงเอยยังไงเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปรับชมรับฟังการสปอยหนังเรื่องนี้กันเลยดีกว่าครับตัวหนังได้เปิดเรื่องไปที่หญิงสาวคนหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่าเธอในตอนนี้ก็กำลังจะโอนเงินจำนวนมหาศาลกระจายออกไปยังบัญชีต่างๆทั่วโลกและทันทีที่เธอจัดการโอนเสร็จรอนนี่ที่เป็นเจ้าของเงินและก็เป็นเจ้านายของเธอก็ได้บอกว่าพวกเขากลับบ้านกันดีกว่าแต่ก่อนจะออกไปรอนนี่ก็ได้ถามเลขาว่าได้ยกเลิกสัญญากับพวกทหารรับจ้างแล้วใช่ไหมฝั่งเลขาเธอก็ตอบกลับมาว่าจัดการเรียบร้อยแล้วแต่ปรากฏว่าในตอนที่รอนนี่กับเลขากำลังจะไปขึ้นรถจู่ๆพวกเขาก็ได้ถูกลอบโจมตีจากใครบางคนมิหนำซ้ำฝีมือของคนเหล่านี้ก็ถือว่าเด็ดขาดมากๆขนาดที่ว่าบริการของรอนนี่ไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เลยอีกทั้งในตอนที่คนของรอนนี่กำลังพยายามจะขับรถพาพวกเขาหนีรอนนี่ก็ยังมาถูกหยุดไว้ก่อนที่เขาจะได้ออกไปอีกและสุดท้ายหลังจากที่เทชายที่เป็นหัวหน้าของกลุ่มคนที่ลอบโจมตีรอนนี่พอเขาลงมือจัดการกับทุกคนเสร็จเทรพร้อมกับพรรคพวกก็ได้เดินเข้ามาหารอนนี่ซึ่งพวกของเทรก็ได้พูดกับรอนนี่ไปว่าที่ผ่านมาที่พวกเขาทำงานเป็นทหารรับจ้างให้รอนนี่ก็จิกหัวใช้พวกเขามาตลอดแต่ค่าจ้างมันก็ไม่สมน้ำสมเนื้อเลยพอมาถูกยกเลิกสัญญาแบบนี้เทรเขาก็เลยต้องการเงินชดใช้จำนวน1 ล้านเหรียญแต่ดูเหมือนว่าฝั่งรอนนี่ที่กำลังถูก FBI ตามจับอยู่เพื่อปกปิดร่องรอยทางการเงินรอนนี่ก็ได้ให้เลขาโอนเงินทั้งหมดของเขากระจายไปยังบัญชีต่างๆทั่วโลกหมดแล้วเมื่อเป็นแบบนั้นรอนนี่ที่รู้ดีว่าเทจำเป็นต้องมีเขาอยู่ถ้าหากเทต้องการเงินตัวรอนนี่ก็เลยพยายามใช้เรื่องเงินเป็นข้ออ้างแต่ทว่าเทก็ได้บังคับให้รอนนี่บอกว่ามีธนาคารไหนในอเมริกาที่เก็บเงินเขาอยู่ในตอนแรกรอนนี่เขาก็อ้ำอึ้งแต่ด้วยความที่เลือกอะไรไม่ได้รอนนี่ก็เลยบอกชื่อธนาคารแห่งหนึ่งในเมืองเล็กๆไปและทันทีที่สิ้นสุดคำพูดนี้ทางฝั่งเทก็ได้ลงมือจัดการกับรอนนี่โดยที่เขาก็ไม่สนเลยว่าการตายของรอนนี่มันจะมีผลกับเขามากแค่ไหนหลังจากนั้นตัวหนังก็จะตัดภาพไปที่หญิงสาวอีกคนนึงซึ่งเธอเองก็กำลังจะเอาของเก่าผิดกฎหมายไปขายกับชายคนนึงแต่ทว่าก่อนที่เธอจะเดินเข้าไปถึงจู่ๆก็ได้มีทหารสองนายเดินเข้ามาคุมตัวเธอขึ้นไปบนรถและพอร็อกซี่เธอถูกจับตัวขึ้นไปบนรถแล้วร็อกซี่เธอก็ได้โวยวายทหารสองคนนี้ไปยกใหญ่เพราะว่าอีกแค่ไม่กี่ก้าวเธอก็จะเข้าถึงตัวพ่อค้าของเก่าผิดกฎหมายที่เธอต้องการตัวมากที่สุดแล้วแต่ทหารพวกนี้ก็ดันมาทำเธอเสียแผนซะก่อนร็อกซี่เธอก็เลยหัวร้อนสุดๆไปเลยส่วนทางด้านทหารที่เอาตัวร็อกซี่กลับมาพวกเขาก็พยายามอธิบายว่าที่ทำลงไปแบบนี้มันก็เป็นเพราะว่าร็อกซี่มีคำสั่งใหม่แล้วนั่นเองและหลังจากที่ร็อกซี่ได้คุยโทรศัพท์กับหัวหน้าของเธอต่อมาร็อกซี่ก็ได้เดินทางไปยังจุดเกิดเหตุของรอนนี่เนื่องจากตัวเธอที่เป็นตำรวจสากลก็กำลังตามสืบเรื่องของรอนนี่อยู่นั่นเองพอร็อกซี่มาถึงที่เกิดเหตุและได้เห็นทุกอย่างทั้งหมดด้วยความที่เธอก็สืบเรื่องของรอนนี่มามากร็อกซี่เธอก็เลยพอเดาได้ว่าฝีมือของคนที่ทำแบบนี้ก็คงจะเป็นพวกของเท อดีตทหารรับจ้างที่รอนนี่เคยใช้พอมั่นใจร็อกซี่เธอก็เลยบอกเรื่องที่เธอรู้ให้กับหัวหน้าทหารที่อยู่ในที่เกิดเหตุหลังจากนั้นเธอก็ได้จากมาเพื่อจะตามไปจัดการเรื่องของรอนนี่ให้เสร็จต่อไปตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่เคนนี่โดยที่เคนนี่เขาก็เป็นเด็กหนุ่มผิวสีที่กำลังเรียนอยู่ในโรงเรียนแห่งหนึ่งแต่เนื่องจากเคนนี่ก็มีความแตกต่างกับเพื่อนเคนนี่ก็เลยมักจะถูกเพื่อนร่วมชั้นแกล้งอยู่บ่อยครั้งซึ่งในวันนี้มันก็เป็นแบบนั้นอีกแต่ทว่าที่ต่างออกไปก็คือในตอนที่เคนนี่เขาถูกแกล้งหนักมากๆเคนนี่ที่ทนไม่ไหวก็เลยหลับตาเหวี่ยงหมัดไปใส่พวกอันธพาลไปทีนึงทำเอาคนที่โดนหมัดของเคนนี่เข้าไปก็สลบเหมือดกับพื้นไปเลยพอเคนนี่เห็นแบบนั้นโดยความกลัวเคนนี่ก็เลยรีบวิ่งหนีออกจากโรงเรียนไปและต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่คู่สามีภรรยาคู่หนึ่งโดยทางด้านสามีชายคนนี้เขาก็เป็นตำรวจที่มีชื่อว่าสตีฟส่วนภรรยาของสตีฟเธอก็มีชื่อว่าลิซ่าและทั้งสองคนก็เป็นคู่สามีภรรยาที่รักกันมากๆอีกทั้งสตีฟก็เพิ่งจะรู้ข่าวดีว่าลิซ่ากำลังท้องลูกของเขาอยู่สตีฟก็เลยยิ่งรู้สึกดีใจเข้าไปอีกแต่ทางฝั่งลิซ่าดูเหมือนว่าเธอก็จะมีเรื่องหนักใจอยู่ไม่น้อยซึ่งเรื่องที่ว่ามันก็คือเรื่องพ่อของเธอเองเพราะว่าตั้งแต่ที่แม่ของเธอเสียไปด้วยโรคมะเร็งความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพ่อมันก็จะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่สตีฟพอเห็นภรรยาตัวเองกำลังทุกข์เขาก็เลยพยายามปลอบใจลิซ่าอย่างเต็มที่จนกระทั่งในที่สุดคู่หูของสตีฟก็ได้มาบีบแตรเรียกเขาอยู่หน้าบ้านสตีฟก็เลยต้องรีบลาภรรยาของเขาเพื่อจะได้ออกไปทำงานนั่นเองตัดภาพไปทางด้านล็อกซี่ตัวเธอเองที่กำลังตามสืบเรื่องของรอนนี่อยู่จากข้อมูลที่ได้มามันก็ทำให้ล็อกซี่เดินทางไปยังร้านปืนแห่งหนึ่งเนื่องจากชายที่เป็นเจ้าของร้านก็น่าจะมีความสัมพันธ์อะไรบางอย่างกับเทรวมถึงเขาก็น่าจะขายอาวุธให้กับเทที่เทใช้ในการทำงานด้วยทว่าในตอนแรกที่ร็อกซี่พูดเรื่องของเทขึ้นมาชายเจ้าของร้านก็พยายามปฏิเสธว่าเขาไม่รู้จักแต่ก็โชคไม่ดีที่ด้านหลังมันก็มีรูปเขาที่ถ่ายกับเทอยู่ด้วยบวกกับร็อกซี่เธอก็ได้พูดขู่ไปต่างๆนานาว่าเจ้าของร้านก็มีความผิดเหมือนกันสุดท้ายชายเจ้าของร้านก็เลยยอมให้ที่อยู่ของเทกับร็อกซี่โดยไม่เต็มใจแต่ยังไงซะสำหรับร็อกซี่เธอก็ได้ข้อมูลที่สำคัญที่สุดมาแล้วต่อมาตัวหนังก็ได้ตัดภาพย้อนกลับมาที่สตีฟอีกครั้งซึ่งหลังจากที่สตีฟได้ออกมาจากบ้านพร้อมกับคู่หูปรากฏว่าคู่หูของสตีฟก็ไม่ใช่ใครที่ไหนเพราะว่าเขาคนนี้ก็คือไมค์พ่อของลิซ่าหรือก็คือพ่อตาของสตีฟนั่นเองระหว่างกำลังเดินทางไปที่สถานีสตีฟก็เลยบอกเรื่องที่ลิซ่าท้องให้กับไมค์ฟังรวมถึงเขาก็ได้บอกให้ไมค์โทรหาลิซ่าบ้างถึงแม้ทั้งสองคนจะเคยทะเลาะกันหนักเรื่องของแม่ลิซ่าก็ตามแต่ในตอนนี้ลิซ่าก็มีหลานให้กับไมค์แล้วสตีฟเขาก็เลยอยากให้ไมค์ปล่อยวางเรื่องในอดีตไปดีกว่าและในเวลาเดียวกันนั่นเองภายในธนาคารเล็กๆที่ตั้งอยู่เมืองเดียวกับที่สตีฟอยู่แรนดัลที่เป็นผู้จัดการธนาคารเขาก็ได้มาทำงานตามปกติซึ่งก่อนธนาคารจะเปิดแรนดัลก็ได้เข้ามาเช็คเงินในเซฟเนื่องจากเงินในเซฟวันนี้มันก็จะมีมากกว่าทุกทีเพราะว่าลอนนี่ได้โอนเงินจำนวน1 ล้านของเขามาเก็บไว้ที่ธนาคารแห่งนี้นั่นเองแต่ที่โชคร้ายด้วยความที่เงินที่ตัวของแรนดัลดูแลอยู่มันก็เป็นเงินที่ทางฝั่งเทรต้องการมากๆในตอนนี้เทรกับพรรคพวกก็เลยกำลังเตรียมอาวุธเพื่อจะเอาไว้ใช้ในการปล้นเงินของรอนนี่นั่นเองรวมถึงพวกเขาก็ยังได้ส่งให้หนึ่งในสมาชิกในกลุ่มให้ไปแอบวางระเบิดในร้านอาหารแห่งหนึ่งภายในเมืองเอาไว้และสุดท้ายหลังจากที่เทวางแผนกับเพื่อนที่เหลือเสร็จพวกเขาทั้ง4คนก็ได้พากันออกไปปล้นเงินของรอนนี่ตามแผนส่วนทางด้านไมค์กับสตีฟในตอนที่ทั้งคู่มาถึงสถานีปรากฏว่าทั้งสองคนก็ได้เจอเข้ากับเคนนี่ที่นั่งรออยู่โดยที่ตัวของเคนนี่เขาก็ได้ถูกทางโรงเรียนลงโทษโดยการส่งให้มาอยู่กับตำรวจที่ออกตัวตามเมืองเพื่อที่ว่าเคนนี่จะได้สำนึกเกี่ยวกับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป พอได้เจอกันไมค์กับสตีฟทั้งคู่ก็ได้ใช้เสียงแข็งเพื่อการสอนเคนนี่ไปยกใหญ่แต่ความจริงพวกเขาก็แค่แกล้งเคนนี่เพื่อที่ว่าจะลงโทษเคนนี่ที่เกเรแค่นั้นและพอรับตัวเคนนี่เสร็จทั้งคู่ก็ได้ออกไปทำงานของตัวเองโดยงานแรกในวันนี้มันก็เป็นการจัดการกับคนเร่ร่อนที่ขโมยของในร้านค้ามันเลยทำให้สตีฟกับไมค์สามารถจัดการกับงานนี้ได้โดยไม่ได้ยากเย็นอะไรนะและหลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ขับรถไปที่ร้านกาแฟเพื่อจะไปซื้อกาแฟกินแต่ปรากฏว่าร้านกาแฟตรงนี้มันก็อยู่ใกล้กับธนาคารที่เทรมาปล้นพอดีอีกทั้งก่อนที่สตีฟกับไมค์จะมาถึงพวกของเทที่มาถึงและได้เริ่มปล้นตามแผนไปแล้วพวกเขาก็กำลังจัดการกับคนด้านในธนาคารอยู่ซึ่งเทก็ได้เข้าไปกับพรรคพวก3คนโดยที่ทิ้งไฮเอาไว้ดูลาดเลาอยู่ภายในรถในตอนที่บุกเข้ามาทางฝั่งเทก็สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็วเพราะว่าพวกเขาก็ล้วนเป็นอดีตหน่วยรบพิเศษกันทั้งนั้นแต่ที่โชคไม่ดีก็คือไมค์กับสตีฟได้ผ่านมาแถวนี้รวมถึงไมค์เขาก็ยังสงสัยรถของเทเนื่องจากมันก็จอดอยู่ตรงพื้นที่ห้ามจอดด้านหน้าธนาคารตัวไมค์กับสตีฟก็เลยตัดสินใจจะขับรถลองมาตรวจสอบดูทำให้พอไฮเขาเห็นแบบนั้นไฮเขาก็เลยวิทยุแจ้งเรื่องนี้ให้กับเทรู้ซึ่งพอเทเขาเห็นว่ารถตำรวจกำลังมุ่งหน้าเข้ามาจริงๆเทก็ได้บอกให้ไฮใช้ระเบิดที่เขาไปแอบวางก่อนหน้านี้เพื่อเบี่ยงเบนความสนใจตำรวจที่กำลังขับรถเข้ามาไฮเขาก็เลยลงมือกดให้ระเบิดทำงานจนทำให้ร้านอาหารแห่งนั้นมันก็ระเบิดจนเละเทะไปหมดพอเกิดการระเบิดขึ้นตำรวจแทบทั้งเมืองก็ได้พากันแห่ไปยังที่เกิดเหตุทว่าไมค์ที่รู้สึกตังหงิดกับเรื่องนี้ไมค์เขาก็ยังเลือกจะไปตรวจสอบรถที่เขาสงสัยอยู่ดีสุดท้ายเมื่อไม่มีทางเลือกไฮก็ได้ลงมาจากรถและก็ได้ใช้ปืนในมือยิงถล่มไปใส่พวกของไมค์ถ้ามองทางด้านไมค์เขาต้องรีบถอยรถหนีให้เร็วที่สุดแต่ปรากฏว่าสุดท้ายรถของไมค์มันก็ดันติดจนถอยไปไหนไม่ได้ไมค์เขาก็เลยต้องลงมาจากรถเพื่อรับมือกับไฮที่กำลังเดินหน้าเข้ามาส่วนทางด้านสตีฟเขาก็ได้มอบหมายให้สตีฟคอยดูแลเคนนี่เนื่องจากวันนี้พวกเขาก็มีเคนนี่นั่งรถมาด้วยนั่นเองพอสตีฟเขาพาเคนนี่ลงมาจากรถได้แล้วสตีฟเขาก็ออกมาช่วยยิงจัดการกับไฮอีกแรงหนึ่งแต่ปรากฏว่าสตีฟก็ได้พลาดท่าถูกไฮยิงเข้าที่ขาอย่างจังซึ่งก็ถือว่ายังโชคดีที่ไมค์เขายังสามารถยิงจัดการกับไฮจนทำให้ไฮเขาต้องถอยกลับไปขึ้นรถของหญิงสาวคนหนึ่งแถมก่อนที่ไฮเขาจะขับรถหนีไปไมค์เขาก็ยังสามารถลงมือสังหารไฮลงไปได้ด้วยพอจัดการกับศัตรูตรงหน้าเสร็จแล้วไมค์เขาก็ได้หันลงมาช่วยสตีฟที่กำลังบาดเจ็บหนักมากๆส่วนทางฝั่งตำรวจพอได้รับแจ้งว่ามีการปะทะกันเกิดขึ้นที่ธนาคารพวกเขาทั้งหมดที่ก่อนหน้านี้พากันไปยังจุดที่เกิดระเบิดก็ได้ตามมาเป็นกำลังเสริมกับไมค์และสตีฟและก็เตรียมพร้อมที่จะรับมือกับพวกของเทที่อยู่ด้านในแล้วระหว่างนั้นร็อกซี่ที่ไปตามที่อยู่ที่เจ้าของร้านปืนให้มาเธอก็ได้ตามจนไปถึงโกดังที่เทเคยใช้และเธอก็ได้เจอเข้ากับเศษกระดาษที่มันมาจากระเบิดC4 ร็อกซี่ก็เลยมั่นใจว่าเทต้องเคยอยู่ที่นี่แน่ๆแถมพอเธอได้รู้ข่าวว่ามันได้มีเหตุระเบิดขึ้นภายในเมืองร็อกซี่ก็ยังได้มาหาหัวหน้าหน่วยสวัสดที่ดูแลเรื่องนี้แถมเธอก็ยังได้เอารูปผู้ของเทไปให้กับเด็กเสิร์ฟภายในร้านอาหารดูเพื่อถามว่าตัวเด็กเสิร์ฟเคยเห็นคนในรูปไหมและพอเด็กเสิร์ฟได้ยืนยันว่าเธอเคยเห็นไฮจริงๆมันเลยทำให้ร็อกซี่ได้รู้ว่าพวกคนที่กำลังปล้นธนาคารอยู่ก็น่าจะเป็นพวกของเทนี่แหละร็อกซี่เธอก็เลยรีบตามมายังที่เกิดเหตุทันทีตัดกลับมายังเหตุการณ์ด้านหน้าธนาคารทางฝั่งของเท พอรู้แล้วว่าตอนนี้ได้มีตำรวจแห่กันมาเต็มไปหมดเทรก็ได้บอกกับเพื่อนที่เหลือว่าพวกเขาต้องเปลี่ยนแผนแล้วโดยที่เทก็ได้บอกให้ลุกเอาปืนไรเฟิลที่พกมาด้วยนำออกมายิงจัดการกับตำรวจที่แห่กันมาส่วนเขากับริชก็จะรับหน้าที่คอยยิงสนับสนุนรวมถึงคอยควบคุมตัวประกันที่อยู่ด้านในด้วยทางฝั่งลุกด้วยความที่เขาก็เคยเป็นพลแม่นปืนฝีมือดีมาก่อนลุกเขาก็เลยสามารถยิงจัดการกับตำรวจด้านหน้าไปได้มากมายส่วนทางฝั่งตำรวจถึงแม้พวกเขาจะไม่ได้มีฝีมืออะไรมากนักแต่พวกเขาก็พยายามต่อกรกับทางฝั่งเทอย่างเต็มที่และเนื่องจากก่อนหน้านี้ไมค์ก็ได้แจ้งเอาไว้ว่าคู่หูของเขาอาการกำลังแย่นายตำรวจจำนวนหนึ่งก็ได้พากันบุกเข้าไปช่วยเหลือสตีฟออกมาแต่ทว่าในระหว่างที่พวกเขากำลังพากันถอยกลับมาอย่างรวดเร็วเคนนี่ที่วิ่งหลังท้ายก็ได้ทำมือถือตกบวกกับมันก็มีกระสุนยิงมาแถวนั้นพอดีโดยความกลัวเคนนี่ก็เลยรีบคว้ามือถือพร้อมกับกระโจนเข้าไปหลบอยู่ในรถคันหนึ่งนั่นเลยทำให้ตัวของไมค์ได้คลาดสายตากับเคนนี่ไปนั่นเองพอทางฝั่งไมค์สามารถพาสตีฟออกมาได้แล้วสตีฟก็ได้ถูกพาตัวส่งโรงพยาบาลอย่างรวดเร็วหลังจากนั้นไมค์ก็ได้สั่งให้ทุกคนคุมพื้นที่เอาไว้เพื่อที่ว่าจะได้ป้องกันไม่ให้มีใครถูกลูกหลงจนบาดเจ็บแต่ทว่าระหว่างนั้นเองลิซ่าที่กำลังเก็บข้าวของอยู่ภายในบ้านเธอก็บังเอิญไปเห็นข่าวระเบิดและข่าวการปล้นพอดีลิซ่าที่เป็นห่วงสามีเธอก็เลยรีบโทรหาสตีฟแต่สตีฟที่กำลังบาดเจ็บเขาก็ไม่สามารถรับสายได้ลิซ่าเธอก็เลยจำเป็นต้องโทรมาหาพ่อเพื่อถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นสุดท้ายถึงแม้ว่าไมค์จะไม่อยากบอกแม่แค่ไหนแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นไปแล้วไมค์ก็ต้องจำใจบอกว่าตอนนี้สตีฟกำลังถูกส่งตัวไปที่โรงพยาบาลแถมอาการของเขาก็ยังน่าเป็นห่วงมากด้วยพอลิซ่ารู้แบบนั้นเธอก็เลยทิ้งทุกอย่างที่กำลังทำอยู่พร้อมกับรีบตรงไปที่โรงพยาบาลเพื่อไปหาสตีฟทันทีและหลังจากที่เธอมาถึงเธอก็กวาดสายตาดูว่าสามีของเธออยู่ตรงไหนจนกระทั่งเธอได้เหลือบไปเห็นสตีฟที่กำลังผ่าตัดโดยความเป็นห่วงลิซ่าเธอก็เลยวิ่งเข้าไปโดยไม่สนใจอะไรเลยและระหว่างที่ลิซ่าเธอกำลังเสียใจอยู่นั้นปรากฏว่าแม่ของเคนนี่ที่เป็นหัวหน้าพยาบาลเธอก็ได้เข็นคนไข้เข้ามาในห้องผ่าตัดเพิ่มและดูเหมือนว่าคนไข้ของเธอก็จะเป็นตำรวจที่ลิซ่ารู้จักเหมือนกันลิซ่าเธอก็เลยเข้าไปถามว่ามันได้เกิดเรื่องอะไรขึ้นตำรวจหญิงคนนี้ก็เลยเล่าทุกอย่างให้กับลิซ่าฟังรวมถึงเรื่องที่ไมค์กับสตีฟได้พาเด็กหนุ่มคนนึงเข้าไปตรงที่เกิดเหตุด้วยทำให้พ่อแม่ของเคนนี่ได้ยินแบบนั้นเธอก็เลยรู้ได้ทันทีว่าเด็กคนนั้นต้องเป็นลูกของเธอแน่ๆแถมแม่ของเคนนี่ที่ได้รู้ว่าลูกของเธอได้คลาดสายตากับตำรวจไปแล้วมันก็ยิ่งทำให้เธอใจเสียเข้าไปอีกแต่แล้วระหว่างที่เธอกับลิซ่ากำลังร้องไห้อยู่นั้นทางฝั่งเคนนี่ที่เข้าไปแอบในรถตัวเคนนี่ก็ได้ใช้ถ่านที่อยู่ภายในตุ๊กตาทำการต่อเข้ากับสายไฟเพื่อชาร์จโทรศัพท์มือถือของตัวเองเนื่องจากก่อนหน้านี้โทรศัพท์ของเคนนี่มันก็ได้แบตหมดไปแล้วและพอโทรศัพท์มีแบตจนสามารถพอโทรได้เคนนี่ก็ได้โทรมาหาแม่ด้วยความกลัวพร้อมกับบอกว่าตอนนี้เขาอยู่ในรถซึ่งพอแม่ของเคนนี่ได้ยินเสียงของลูกชายมันก็ทำให้เธอดีใจมากๆที่เคนนี่ยังปลอดภัยอยู่และก่อนที่โทรศัพท์มันจะแบตหมดไปอีกรอบเธอก็ได้บอกให้เคนนี่คอยหลบอยู่ในนั้นจนกว่าจะมีพลเมืองดีหรือว่าตำรวจไปช่วยพอโทรศัพท์ตัดไปแล้วเคนนี่ก็ได้ทำตามคำบอกของแม่โดยที่เด็กหนุ่มก็ได้หลบอยู่ภายในรถคันนี้โดยไม่หนีไปไหนส่วนทางด้านเทรด้วยความมันก็มีตำรวจด้านหน้าธนาคารมากเกินไปเทรก็เลยได้พาตัวประกันทั้งหมดเข้าไปหลบอยู่ในห้องทำงานของแรนดัลส่วนพวกเขาก็ได้พากันเข้าไปเก็บซ่อนตัวอยู่ภายในห้องเซฟเพื่อที่จะรอเวลาให้ถึงตอนกลางคืนเพราะว่าพวกเขาจะได้พากันบุกฝ่าออกไปได้นั่นเองส่วนทางด้านตำรวจด้วยความที่พวกเขาก็ไม่สามารถจัดการกับพวกของเทได้ในตอนนี้การจัดการกับเทมันก็เลยเป็นหน้าที่ของหน่วยสวาทซึ่งหน่วยสวาทก็ได้พากันมาตั้งแคมป์วางแผนกันอยู่ด้านหน้าธนาคารโดยก็มีหัวหน้าของไหมที่กำลังถูกเบื้องบนไล่บี้คอยดูแลอีกต่อหนึ่งทางฝั่งไหม ก่อนหน้านี้ไมค์กับสตีฟก็เป็นคนที่ปะทะกับคนร้ายเป็นพวกแรกไมค์ก็เลยได้เดินเข้ามาเล่ารายละเอียดให้กับทุกคนได้ฟังและเนื่องจากตอนนี้เขาก็ไม่รู้ว่าเคนนี่อยู่ที่ไหนไมค์ที่ฉุนจัดเพราะว่าตอนนี้ลูกเขยของเขาก็ใกล้จะตายอยู่แล้วแต่หัวหน้าของเขาก็ยังทำงานช้าเอามากๆไมค์ก็เลยอาละวาดออกมาว่าทำไมทุกคนถึงทำงานช้าแบบนี้หัวหน้าของไมค์ก็เลยพยายามเกลี้ยกล่อมให้ไมค์เขาอารมณ์เย็นลงรวมถึงเขาก็ได้บอกว่าปล่อยให้เป็นหน้าที่หน่วยสวาทจัดการเองหลังจากนั้นก็เป็นล็อกซี่ที่เดินตามเข้ามาทีหลังซึ่งตัวเธอเองที่รู้ดีว่าด้านในเป็นพวกของเทและพวกของเทก็เป็นอดีตหน่วยรบฝีมือดีมากๆล็อกซี่ก็เลยอยากจะเตือนให้หัวหน้าหน่วยสวาทรู้ว่าพวกนั้นมันอาจจะหลอกพาพวกเขาเข้าไปและตลบหลังอีกทีหนึ่งก็ได้แต่ดูเหมือนว่าหัวหน้าของหน่วยสวาทก็จะไม่ค่อยสนใจคำเตือนของล็อกซี่สักเท่าไหร่เพราะไม่ว่ายังไงพวกเขาก็ต้องบุกเข้าไปจัดการอยู่แล้วนั่นเลยทำให้ล็อกซี่เธอก็ทำได้เพียงแค่ยืนดูเท่านั้นตัดภาพไปทางด้านพวกของเทที่รู้ดีว่ามันใกล้จะถึงเวลาแล้วเทก็ได้บอกให้เพื่อนที่เหลือเตรียมตัวเนื่องจากพวกเขาก็มีแผนที่จะรอให้หน่วยสวาทเข้ามาและก็จะทำการบุกฝ่าออกไปนั่นเองส่วนทางฝั่งหน่วยสวาทถึงแม้ว่าไมค์จะเดินมาบอกเรื่องของเคนนี่อีกรอบนึงแต่ทางฝั่งหน่วยสวาทก็ให้ความสนใจกับการจัดการกับโจรมากกว่าทำให้ไมค์ที่รับไม่ได้ในตอนที่หน่วยสวาทพากันออกไปไมค์ก็เลยหยิบปืนที่วางอยู่พร้อมกับวิ่งออกมาเพื่อที่จะไปตามหาตัวของเคนนี่ด้วยตัวเขาเองและแล้วหลังจากที่ไมค์ใช้ปืนส่องอยู่นานในที่สุดไมค์เขาก็ได้เจอว่าเคนนี่หลบอยู่ในรถคันไหนทว่าก่อนที่ไมค์จะได้วิ่งออกไปช่วยเหลือเคนนี่แฮนสันนายตำรวจอีกคนนึงก็ได้เดินเข้ามาหาไมค์เพราะว่าตัวเขาเองก็เห็นตั้งแต่ที่ไมค์ตั้งใจทำตอนแรกและพอเขารู้ว่าตอนนี้เจอเคนนี่แล้วแฮนสันเขาก็อาสาจะออกไปพร้อมกับไมค์ด้วยแต่ในตอนแรกไมค์เขาก็ตอบปฏิเสธเพราะว่านี่มันก็เป็นปัญหาสำหรับเขาแต่ฝั่งแฮนสันก็ยังยืนกรานว่าเขาจะเอาด้วยในท้ายที่สุดไมค์กับแฮนสันก็เลยพากันวิ่งกรูเข้าไปช่วยเหลือเคนนี่ซึ่งมันก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่หน่วยสวาทกำลังบุกเข้าไปด้านหน้าธนาคารพอดีทางด้านเทรพอเขารู้ว่าสวาทกำลังบุกเข้ามาเทก็ได้เริ่มแผนการของเขาโดยการจับตัวประกันทุกคนมัดรวมกันเอาไว้หลังจากนั้นเทรก็ได้แอบใส่ระเบิดC4ไว้ในกระเป๋าเสื้อของหญิงสาวคนหนึ่งพร้อมกับที่เขาก็ได้ปล่อยให้ตัวประกันวิ่งไปหาหน่วยสวาทที่อยู่ด้านหน้าซึ่งก็ดูเหมือนว่าเทรเขาตั้งใจจะใช้ตัวประกันเป็นเหยื่อล่อและก็จะใช้ระเบิดที่ซ่อนอยู่จัดการกับหน่วยสวาทนั่นเองแต่ก็โชคไม่ดีที่ผู้หญิงคนนี้รู้ว่าเทรแอบใส่อะไรไว้ในกระเป๋าเธอในตอนที่ออกมาเธอก็เลยรีบบอกให้หน่วยสวาทได้รู้สวาทคนหนึ่งพอรู้แบบนั้นเขาก็เลยรีบวิ่งหยิบC4ออกมาและพอเทรเขากดใช้งานก็เลยมีแค่สวาทคนนี้ที่ตายลงไปคนเดียวสวาททั้งหมดที่เหลือก็เลยได้บุกเข้าไปจัดการกับเทตามแผนแต่ทว่าถึงแม้แผนแรกของเทมันจะล่มไปแล้วพวกเขาก็ยังสามารถรับมือกับสวาทที่บุกเข้ามาได้เป็นอย่างดีโดยที่เทก็ได้ใช้ระเบิดปาไปจัดการกับสวาทที่บุกเข้ามาและพอทุกคนถูกระเบิดจนกระเด็นกันไปคนละทิศคนละทางเทพร้อมกับพรรคพวกก็ได้พากันวิ่งออกมาทันทีแต่ยังไงซะเนื่องจากฝั่งตำรวจก็มีจำนวนที่เยอะกว่ามากๆในตอนที่ลุกเดินออกมาเขาก็ได้ถูกยิงถล่มไปเต็มที่นั่นเลยทำให้ลุกได้เป็นคนแรกที่ถูกจัดการลงไปในเหตุการณ์นี้ส่วนคนที่2ก็เป็นริชที่วิ่งหนีไปอีกทางหนึ่งและก็เหมือนเดิมริชที่ต้องรับมือกับตำรวจที่มีจำนวนเยอะกว่ามากๆถึงแม้ว่าเขาจะสามารถจัดการกับตำรวจไปได้หลายคนแต่สุดท้ายริชที่ถูกยิงเข้าหลายแผลเขาก็ไม่สามารถหนีรอดไปได้อยู่ดีส่วนทางด้านเทรเขาก็ได้เลือกวิ่งหนีไปทางลานจอดรถซึ่งมันก็เป็นจุดที่ไมค์เขาอยู่พอดีเลยพอไมค์เห็นไมค์กับแฮนสันก็เลยพยายามยิงสกัดเทรเอาไว้แต่ตัวเทรก็ยังใช้ทุกอย่างที่มียิงต่อสู้มาอย่างเต็มที่และหลังจากที่ยิงปะทะกันสักพักแฮนสันก็ได้ถูกเทรจัดการลงไป ส่วนไมค์ถึงแม้ว่าเขาจะสามารถทำให้เทบาดเจ็บได้บ้าง แต่ตัวเขาก็ได้ถูกเทยิงเข้าที่ขาเหมือนกัน มีหนำซ้ำเทก็กำลังจะเดินมาจัดการกับเขาอีกด้วย แต่แล้วก่อนที่เรื่องมันจะต้องจบด้วยการตายของไมค์ปรากฏว่าในตอนนั้นก็เป็นเคนนี่ที่นั่งหลบอยู่ได้ใช้ปืนของแฮนสันทำการยิงลงมือจัดการกับเทไปก่อน และก็โชคดีที่ร็อกซี่กับสวัสดที่เหลือ ได้ตามมาจัดการกับเทได้ทันเวลา ในท้ายที่สุดโจรที่บุกเข้ามาปล้นธนาคารทั้งหมดก็เลยได้ถูกจัดการลงไป ส่วนไมค์กับเคนนี่ทั้งสองคนก็ปลอดภัยดีถึงแม้จะบาดเจ็บกันอยู่เหมือนกัน และแล้วในระหว่างที่ทั้งคู่กำลังอยู่ในรถพยาบาลทั้งแม่ของเคนนี่รวมถึงตัวของลิซ่าก็ได้มาหาพวกเขาทั้งคู่ และพอทั้งสองได้เห็นว่าคนสำคัญของตัวเองยังปลอดภัยอยู่ พวกเขาทั้งหมดก็ได้เข้ามากอดกันด้วยความดีใจมากๆ และสุดท้ายตัวหนังก็ได้ตัดภาพไปที่1ปีต่อมา ในวันนี้ไมค์ที่เกษียณไปแล้วเขาก็ได้ออกมาวิ่งตามปกติ แต่ปรากฏว่าในตอนที่เขากลับมาที่บ้าน ทุกๆ คนที่เคยผ่านเหตุการณ์ปล้นธนาคารมาพร้อมกับเขา ก็ได้แอบมา happy birthday ไมค์ที่บ้าน นั่นเลยทำให้ไมค์ที่ถึงแม้จะมีเรื่องของภรรยาเป็นปมในใจ แต่พอเขาได้รับความรักจากทุกคนที่มาในวันนี้ ในที่สุดมันก็ทำให้ไมค์ทิ้งเรื่องในอดีตของเขาไปได้สักที ซึ่งในตอนสุดท้ายไมค์ก็ได้เดินไปบอกให้เคนนี่ถ่ายรูปทุกคนเอาไว้ และก็ดูเหมือนว่าไมค์เขาจะมีความสุขมากๆ พร้อมกับที่ตัวหนังเรื่องนี้ก็ได้จบลงไปนะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับหนังเรื่อง211โคตรตำรวจอันตราย โดยในส่วนของคะแนนตัวหนังก็ได้คะแนนจาก IMDb ไป 4.4 คะแนน และคะแนนจาก Rotten Tomatoes 11%นะครับสำหรับใครที่ชอบการสปอยหนังแบบนี้ ทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทำผลงานต่อไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก่อนที่เราจะจากกันไป อย่าลืมนะครับถ้านึกถึงหนังให้นึกถึงนอฟแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในหนังเรื่องหน้าครับ ขอบพระคุณทุกคนมากๆครับ สวัสดีครับ